เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมกันอีกเช่นเคย ARCSHENTTER นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดนึงนะครับที่ GM ได้เอาเข้ามาในเกม Garena FreeFire นะครับผมเป็นโหมดนึงนะแต่ว่าก็ยังไม่บอกนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมเรามาเช็คกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมกิจกรรมของเราในวันนี้ก็จะมียิงปืนนัดเดียวได้คุ้มถึง2เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็นหมุน คล้ายๆแบบเนี่ยแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็จะมีชุดให้เราแล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายทั้ง skin รถ skin ปืนนะครับต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ ice wall นะครับผมเป็น ice wall ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับเป็นลวดลายหัวกะโหลกแล้วก็มีปีกนะครับผม ก็ดูดีเหมือนกันได้นะครับต่อไปก็จะเป็นร้านค้าโมโหหรือร้านค้าแห่งความมืดนะครับให้เราสุ่มกดหมุนเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับการลดราคานะครับผมเสร็จแล้วได้เท่าไหร่เราก็เข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับด้านในนี้ก็จะมี ชุดตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลอีกมากมายนะครับที่ให้เราซื้อนะ ต่อไปก็จะเป็นมันข้ามปีนะครับผมเป็นกิจกรรมนี้ก็จะมีอยู่ระยะประมาณ14วันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ25 26นี่แหละเนี่ยประมาณนี้โอเคกิจกรรมที่มันจะให้เราเล่นในรายวันก็จะมีประมาณเนี้ยก็คือ login 3วันก็จะได้กระเป๋านะครับผมกระเป๋าตุ๊กตาหมีนะครับหัวกะโหลกต่อไป login 5วันก็จะได้ชุดตัวละครผู้ชายเข้ามาเล่นนะครับผมก็ดูค่อนข้างเท่เลยพอสมควรนะครับผมโคตรชอบกางเกงเลยอ่ะ กางเกงดูแบบเท่มากต่อไปก็จะเป็นเล่น10เกมก็จะได้กระบองนะครับผมเป็นกระบอง เบสไม้เบสบอลนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็จะเล่นกับเพื่อน10ตานะครับเล่นกับเพื่อน10ตาก็จะได้ทรงผมใหม่ของตัวผู้หญิงนะครับผมประมาณนี้ นะครับต่อไปก็จะเป็นของทางด้านกล่องศพนะครับผมให้เล่นถึงประมาณ20 30ตา30ตาก็สามารถรับตัวนี้ได้แล้วนะครับไม่ใช่30ตาดิ30คิว ต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะครับผมระเบิดนี้ก็ แบบเอฟเฟกต์กระจุยกระจายแบบสุดยอดมากเลยนะครับต่อไปมันดูใน Lucky Royale กันนะครับผม Lucky Royale ของก็คือปืนกอซ่านั่นเองนะครับเป็นปืนใหม่นะครับที่ GM เพิ่มเข้ามานะครับผมใครที่มีตังค์เยอะๆก็สามารถเอามาสุ่มได้นะครับผม โอเคนะครับถ้าหากใครพร้อมรับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง10ไลค์ด้วยนะครับผมไม่ขอมากนะครับขอแค่10ไลค์นะครับผมโอเคถ้าหากทุกท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมโหมดนี้ก็คือโหมดคู่หูตัวกวนนะครับผมเป็นโหมดที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมเป็นห้องทดลอง ที่วุ่นวายนะครับที่จริงมันก็โคตรวุ่นวายเลยแหละ ตอนนี้ผมก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมจะบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยได้เป็นนักล่าเลยเว้ยได้เป็นแต่นักวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำ quest ไปแล้วก็โดนฆ่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไล่ทำ quest กันเลยดีกว่านะครับเกมแรกก็ให้เราสุ่มตัวเลข ขึ้นไปโอเคโดนถูกต้องด้วยเกมนี้มันจะคล้ายๆกับเกม Among Us คล้ายๆกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันเลยดีกว่าเราเน้นทำภารกิจนะเราไม่เน้นสืบนะเพราะว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมโอเค ไป เราจะไปหาทำ quest กัน quest อะไรอีกเยอะแยะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อนนี่นายทำอะไรอ่ะ คืออะไรเหรอ เขาติดเหรอหรือยังไง เดี๋ยวนะ นี่อย่างวะ อะไรวะแค่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องไปดีกว่า เอาหวัดดีลิงครับเอามาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเขากดโหวตว่ะ ประชุมเฉยเลย ว่าไงครับทุกคน อะไรอ่ะ ฮะเบอร์9เดี๋ยวนะเบอร์9กูเองเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
กำลังไล่ทำ quest อยู่เลย
ยังไม่ทำอะไรเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าเบอร์9อ่ะเฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรนะ
ดูผมแอบ
โอ้เขาโหวตผมว่ะ
อยู่นะ ก่อน
นี่อย่างวะ
คุณจะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ทำ quest อยู่เลย
ใจเย็นเด็กๆใจเย็นๆเบอร์9 ได้ยังไงผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ตายแล้ว
เบอร์เก้า เบอร์อะไร ใครกินเราอ่ะ
ผมวิ่งทำ quest อยู่อ่ะเฮ้ยทุกคนโอ้โหผู้เล่นที่ถูกโหวตออกเบอร์9ครับผมเยี่ยมเลยครับ
เมื่อไหร่จะได้เป็นไม่แล้วคน
เป็นการ วิเคราะห์ที่เยี่ยมยอดมาก เยี่ยมยอดมากเลยนะครับโอ้เสียงหลงเลยเมื่อกี้ โอเค โอ้โหกลายเป็นตัวสีฟ้าๆเลยเว้ยอย่างวะ อยู่เฉยโดนโหวตออกเฉยเลย มาเรามาไล่ทำ quest กันเลยดีกว่าโอ้เกมแรกก็โดนโหวตออกแล้วนี่อย่างวะยังไม่ทำอะไรผิดเลย ไม่เป็นไรเราไล่ทำ quest กันเลยดีกว่าอันนี้ก็ลงน้ำยาวางไว้ที่ตรง ระเบียงโอเคสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพันกิ้ง อันนี้อ๋อโอเค มา วิ่งไล่ทำ quest อีกหนึ่ง quest ของเราใช่ไหมที่เราเหลือน่าจะใช่แหละ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปต่อครับไปทำ quest กันต่อ สวัสดีเพื่อนๆเอาเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยนะครับไอ้ลิงโอ้โหเมื่อกี้
ผม ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โหเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านเห็นเดี๋ยวผมจะย้อน
ผมอยู่กับเบอร์ 9พอดี
กลับไปดูนะครับโอ้ว่าเมื่อกี้มันฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยนะเว้ย
เบอร์หนึ่งครับผมอยู่กับเบอร์9 พอดีเลยตะกี้แอบส่อง
อีหยังวะ ผมเริ่มติดคำว่าอีหยังวะแล้วแบบนี้
เปล่าเมื่อกี้แยกไปทำ quest เบอร์สามยิ่งทำ quest
ใช่ครับ ใช่ครับเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเป็นครับ
ใช่เบอร์หนึ่งลองโหวตดูเชื่อเราสักครั้งเถอะ
เห็นมากับตาเลยครับ
โอเค
ตาที่เราเนี่ยไม่มีใครเชื่อ
อย่างว่าถึงต้องขอร้องเลยเว้ยเชื่อผมสักทีเถอะ แต่ตอนนี้ผมโดนโหวตออกแล้วเว้ย
กูไม่แน่ใจขอโทษไม่แน่ใจ
เปิดไมค์พูดไม่ได้ด้วย
นะ เชื่อเราเถอะถ้าเกิด
ได้แต่แบบนั่งฟังอ่ะ
ใช่นี่
คิดดู
อะไรวะ
นี่อย่างวะเฮ้ยมันออกว่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเบอร์หนึ่งออกเฉย
เปล่าไม่ใช่หรอกที่เราโหวตผิดอะ
จบแล้วเบอร์หนึ่งกลัวโดนโหวตออก กดออกเองเฉยเลยครับท่านผู้ชม
กูกลัวแต่ก่อนเบอร์สาม เอาแต่เบอร์หนึ่งแล้วมันออกแล้ว
อะไรวะ โอ้โห
ไม่ต้องหรอก
ตอนนี้ก็เหลือฆาตกรคนเดียวแล้วสิ ไม่มีใครถูกโหวตออกด้วย โอเค ตอนนี้ก็ต้องดูว่าฆาตกรเป็นใครนะครับเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ผมหรอกเพราะว่าผมโดนโหวตออก
มันมี
โอเคทำภารกิจต่อแอป ฮะ เอาโอ้หลงที่นึกว่าตรงนี้โอ้ตายแล้ว ว้าว quest นี้เป็น quest ซ่อมรถนะครับผมเราจะมาซ่อมรถกันดีกว่า แชะ ฮะ นี่ซ่อมรถหรืออะไรวะเนี่ย นึกว่าจะให้แบบซ่อมรถก็แก๊ะก็แก๊ะที่แท้มาวางขวดน้ำโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเหรอแดงๆเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปหาเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดี แพนด้าก็ตัวสีเหมือนเราเลยเว้ย แพนด้าตัวสีฟ้าเว้ยเอา เรียกประชุมอีกแล้วเพนกวิน ว่าไงนาย
พวกเบอร์สี่ตามตุ
อ้าวเบอร์สี่ตามตูดตลอดเลยว่าไงครับตอนนี้
ตลอดเลย
จะถามเบอร์แปด
จะถามเบอร์แปด
ทำไมทำ quest นานจังอะ
ทำไมทำ quest นานจังอะโอ้โห มาเราต้องมาดูว่าเขาจะโหวตเบอร์ไหนกันนะ
เบอร์สี่ชัวร์ อย่าไปโหวตเบอร์เป็นเลย
ถามเฉย
ถามเฉยๆ
ตุยเฉยๆ พูดมาก หมดเบอร์ของใครแล้ว
โอเค
โอเคถามเบอร์แปด
ถามเบอร์แปด
แต่โหวตเบอร์สี่นะเพราะตะกี้มันตามตุยเราเลยตามตุยใครวะ
ฮะ อะไรวะถามเบอร์แปดแต่โหวตเบอร์สี่อีหยังวะ
ๆใครอะ
อะไรครับเนี่ย
ผม
ทำไมไม่ถามเบอร์สี่อะครับทำไมมาถามเบอร์แปดทำไมล่ะครับเนี่ย
แล้วก็มาตามตุยเบอร์สามด้วย
เปล่าทำ quest เสร็จแล้ว
อ๋อทำ quest เสร็จแล้วเบอร์แปดบอกว่าทำ quest เสร็จแล้ว
เดิ นมาเดินเล่น
เอออย่าข้ออ้างนะข้ออ้างกับเรา ตานะเราเป็นฆาตกรแล้ว
อยากเข้าข้างก็มาว่ะ
ทำ quest เสร็จแล้วก็เลยมันตามตุยตูดเหมือนเราเนี่ยแหละอย่ามีข้ออ้างเบอร์สาม
อะไรวะ อ้าวเบอร์ ฮะ โหวตเบอร์สาม
เบอร์สี่ชัวร์
ชัวร์ นายชัวร์นะ
พอตะกี้ฆาตกรออกไปแล้วกลัวจับโดนจับได้ เบอร์หนึ่งอะไรเป็น
ใช่ครับเบอร์หนึ่งเป็นอยู่แล้วมันไม่กดออกนะตอนนี้เหลือฆาตกรคนเดียว
เอาละเบอร์สี่ละ ไม่ใช่เบอร์อะไรเบอร์สี่
เบอร์สี่เว้ย ทุกคนเขาโหวตเบอร์สี่กันว่ะ
เบอร์สี่ครับผมเบอร์สี่
เอาแล้วไง เบอร์สี่จะเป็นไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าเบอร์สี่เขาจะเป็นฆาตกรจริงๆไหมนะครับผม
ไม่ใช่ เบอร์สี่ครับผม
ไม่มีใครโหวตออก
เอา
เอาแล้วทำไมไม่โหวต
เฉย อีหยังวะ เฮ้ย
เบอร์สาม
จบแล้ว
อ๋อ ยังงงปุ่มอยู่เคยเล่นแต่งงปุ่มว่ามันกดตรงไหนลืม
กดโหวตเว้ย
<laughs> งงปุ่มก็มา เดี๋ยวเราวิ่งหาฆาตกรกันดีกว่าครับเกมนี้ ไหนนะฮะฆาตกรอยู่ไหน จ๊ะเอ๋อยู่ตรงนี้ไหม เอ้าคนเขาหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยอ้าวเรียกประชุมอีกแล้ว
ทุกคนเบอร์สี่
เบอร์สี่อีกแล้ว
ผมอยู่ข้างหลังเบอร์สี่
อะไรเบอร์สี่อะไรก็เบอร์สี่วะ
โหวตเบอร์สี่เลยเบอร์แปดเบอร์สี่ฆ่าเบอร์
เบอร์สี่ฆ่าเบอร์สาม
เบอร์สี่ฆ่าเบอร์สามครับ
ใช่ไม่ใช่ฆ่าเบอร์แปด นายดูตัวเลขด้วย
ก็ มันตาย เพื่อ
โอ้โหเด็กนี่แบบ ส่วนมากก็จะมีแต่เด็กนั่นเล่นบทนี้กันนะ
ฆ่าต่อหน้า ตาเลยนะเบอร์
ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เบอร์สี่ครับเอ้าเบอร์สี่บอกว่าเบอร์หกเบอร์หก อ้าวผู้เล่นถูกโหวตออกคือเบอร์สี่ เบอร์สี่ถูกโหวตนะเราจะมาลุ้นกันว่าเบอร์สี่เขาใช่ฆาตกรจริงๆไหมนะครับผมมา แพมแพมใช่จริงๆด้วยนะครับชนะเฉยชนะแบบงงๆนะครับผมเกมนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับพวกเขาด้วยนะครับผม เพราะมันมีแต่เด็กๆไงผมกลัวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบกันเพียงแค่
พอเล่นผมตามไม่เก่งเลยนะ
เบอร์ด้วยดิ
นี้นะครับผมโคตรวุ่นวายเลยนะครับเกม
ผมตาม
ทุกคนเบอร์หกนะ
นี้นะครับผม โอเคนะครับถ้าใคร
ตลอดเลย
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปุ่มมันกดตรงไหน
Subscribe กันด้วยนะครับกดคลิปนี้ถึง10 ไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบ
ผมกดออกไปกดออกกดออก ข้างล่างนะ ที่เป็นเวลา 100 วิ
หนู
าย